ุส,สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้พบกับผู้ข่าจานกหนอจำพรเมื่อนี้ข่าวพระเจ้าซีมาเว่าเรื่องการหาเงินส่งประเภทเนาะพ่อแม่พี่น้องระหว่างคนธรรมดาหาเงินกับคนรวยหาเงินเนาะสีมีความแตกต่างในไรไปฟังนํากันเนาะพ่อแม่พี่น้องคนเฮานี่มีวิธีหาเงินที่แตกต่างกัน ฉะนั้นจึงเหียนให้ผลประสบผลสําเร็จของคนเฮานี่สิมีความแตกต่างกันบางคนนี่มีความผลมีความประสบผลสําเร็จไวเนาะบางคนประสบผลสําเร็จชะบางคนก็บบ่ประสบผลสําเร็จเลยก็ย้อนว่าบ่มีวิธีการหาเงินเลยว่าบ่บมีความหู้ทักษาในการหาเงินหรือว่าบ่มีไม n d เซ t ในการหาเงินนอกพ่อแม่พี่น้องื้อนี้เฮาสชีมาว่าข้อที่หนึ่ง เรื่องการหาเงินของคนธรรมดาเนาะคนธรรมดาคือเขาเจ้าข่อยหรือว่าคนทั่วไปสิห้าเงินโดยการใส่เหือแหงหรือว่าใส่สติปัญญาเนาะซิเป็นกรรมกรบอร่อแบกหามสามเล้อค้าขายอยังต่างต่างหรือว่าสิเป็นพนักง,งานหงละโองการเนาะพนักง,งานประจำต่างๆเหตุงาน มีเงินเดือนเนาะหอดยามหอดมือม่เลลวกะมีเงินเดือนเนาะกมีพี่น้องอันนี้คือการหาเงินของคนทั่วไปสิ้นเดือนจังได้เงินเดือนมาใส่ใจในครอบครัวบางคนก็หัวดีสามารถเก็บกำเงินได้สูตรวไปได้เงินเดือนเดือนหนึ่งสามล้านกินซจาจร้านหาเก็บไว้ล้านหาไปต่อ,อยอดธุรกิจบอไปลงทุนอย่างต่างๆก็เหตุให ชีวิตของเขาเหล่านั้นก็ดีขึ้นไปเป็นขันเนาะเห็ดในชีวิตดีขึ้นเพราะว่าการหาเงินได้เงินเดือนลายสำใดบ่สำคัญสำคัญนะแต่ละเดือนนะจะเ,เก็บได้ลายปานใดตัวนี้สำคัญแล้วจะเอาเงินทัวเก็บนั้นเอาไปเห็ดอย่างเอาไปใส่จ่ายพุ่มเพอยบอไปลินไปกินบอไปเที่ยวกลางคืนบอไปลินสาวบอไปสังสรรค์กินเหลี่ยมอย่างต่างๆบออันนี้ เกินบ่ะการใส้ใจ่ายเงินก็ต้องใส้ใจ่ายให้มันเป็นการบริหารเงินเนาะเออสําหรับคนเฮาทั่วไปนี่สุนห้ายจะใส่ใจ่ายเงินบ่เป็นใส่ใจ่ายเงินผมเพื่อให้บลฮา้จักเก็บูบ้จักออมเนาะดังเช่นข้าพเจ้าเองนี่ก็เป็นผู้หนึ่งที่เก็บเงินบ่ไดรเนาะในระยะช่วงเห็ดเวียกมาช่วงเห็ดเวียกมาแท้แทเนาะเริ่มเห็ดเวียกมาแต่ปีสองพันสิบสี่เนาะ ฮาปีสองพันสสามนี่เป็นว่าแปดเก้าปีสิบปีเลยก็ยังเก็บเงินบไราย,ายเท่าที่ควนเนาะก็ย้อนว่าการบริหารเงินการเก็บกำเงินของเรานี่มันบรด้มีเงินแล้วอยากใช้จ่ายอยากซื้อเห็นสินคองเห็นวัตถุสินคองยังอยากซื้ออยากได้มาเป็นของตนเองแต่เท็ดเฮ้าเนี่บ่สามารถเก็บเงินได้ไปต่อยอดเท็ดสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้เหตดธุรกิจได้เนาะแม่พีนน้อง นี่คืออนว่าการเก็บเงินการหาเงินของบุคคลทั่วไปมันนี่การหาเงินของนักธุรกิจเขานักธุรกิจเขานี่ก็คือคนเฮาธรรมดาเนี่ะเขาหาเงินก็คือกันเนาะนักธุรกิจเขานี่เขาสิมีเป้าหมายสัดเจนเนาะเขาสิวางแผนระย,ยาาาหาปีสิบปีสิบหปี2าปีลลวงหนาเนาะเฮ็ดฐยังเฮ็ดอยังแต่ละปีแต่ละปีเนาะนธุรก,ก,กิจนี่การหาเงินของนักธุรกิจเขาเนี่มีเพรานักธุรกิจนี่ ามีผลผลไมยชัดเจนหลดว่าเขาชีเก็บเงินในี่ปีหนึ่งเขาชีเก็บให้มันได้เท่าไรโดยเฉพาะหนึ่งปีหนึ่งนี่เขาเขาเก็บได้ดดอ,นนนนอนนันซูนมาได้เดือนหนึ่งสามล้านเนอะปีหนึ่งนี่เขาเก็บเขากินเงินเดือนหนึ่งล้านหนึ่งเก็บไปสองล้านมันตกเท่าไรเลยเนาะห้าเดือนกับสิบล้านสิบเดือนกับสซาล้านซสี่ล้านเนะาะสี่ล้านต่อเดือน บัดน,นี้ในระยะสามปีเขาเก็บในระยะสามปีบุคคลพวกเรานี้นักธุรกิจนี่เขามีวินัยเข่งขัดในการเก็บเงินเนาะเขามีวินัยในการหักษาเงินได้ดีเนาะปีหนึ่งได้เจ้าสี่ล้านสมมูรณ์ปะสองปีสองปีเท่าไรสี่สิบแปดล้านเนาะสี่สิบแปดล้านบัดน,นี้สามปีตกหาสิบสองล้านเนาะหาสิบสองล้านสามปีในระยะสามปีเก็บได้หาสิบสองล้าน หลังจากกระเพ็ดเบี่ยงห่อนรเง่า3ปีปุ๊บจะเป็นการไปหาบจ้างบอเป็นพนักง,งานบอเห็นยัง,นตงต่างๆเป็นกรรมกรบอรเป็นยางเบี่ยงทำซัมหอกก็แล้วแต่เนาะเขากะเฮ็ดื่อนกับคนทฮาธรรมดาแต่ว่าเขามีเป้าหมายในการเก็บเงินน่ะชัดเจนแล้วก็เฮ็ดได้ตามเป้าหมายของเขาและเขาเอาเงินตัวหา14ล้านนี้ไปต่อยอดธุรกิจ จะไปลงทุนเห็ดหา่านเล็กๆในน้อยหา่านขายย่อยบอ่อเรือห่านอะไก็แล้วแต่ลงทุนในอันมูลค่าเงินหาสิบสี่ล้านสามารถลงทุนได้เปิดหา่านขายย,อย่อยเนาะห่านขายซ้ำหา่านขายเครื่องอยังต่างๆก็ได้เนาะเขาไปเห็ดตัวนั้นล้วการต่อยอดกับตัวนั้นเห็ดธุรกิจเกี่ยวกับตัวนั้นเนาะขยายคอยเก็บเงินเก็บเงินเห็ดกู้มือกู้มือเห็ดตแนวเก่า ส่วนเผาขายเครื่องห่อก็ขายขมือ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 มีทักษะในการขายมีทักษะในการซื้อเครื่องมาซื้อเครื่องถือมาขายแพงเนาะก็มีทักษะขวิดขมือขมือจึงเห็นในเขาเรานั่นเติบโตในการเห็ุธุรกิจเนาะหลังจากเปิดการเปิดห่านน้อยแล้วก็คขยอยขยายึ้นเป็นห่านใหญ่ใหญ่ใหญ่ไปเรื่อยๆจนประสบผลสําเร็จนธมิตรนี่ในระยะสามปีเนาะเขาเก็บเงินเนาะได้ห้าสิบสี่ล้าน เอาลอหาสิบสาสิบสองล้านเนาะในอย่างสามปีต่อมาอีกเขามาขายเครื่องหินขายหอยนะลูห่านอนะนไรก็อย่าสามปีบ่อลูหกปีนี่ว่ากันไปนะเนาะเขาเห็ดธุรกิจนี้จนเขาประสบผลสําเร็จจนมีเงินมีอย่างไ,ได้กําไรมาหาศาลเนาะจากเงินหาสิบสี่ล้านนะเอาไปลงทุงนเนาะสมมติว่าได้กําไรเดือนหนึ่งหาล้านเนาะ หาราศหรือว่าสิ้พลานเพราะว่าลุนขึ้นขายมันจะได้กำไรมันจะได้เงินหลายกว่าการเขาเป็นลูกจ้างเขาเป็นพนักงานเนาะได้เดือนหนึ่งหารานสมมุติปีหนึ่งเลยเทไรแล้วเนาะเดือนหนึ่งหารานีสิบเดือนก็หาเทไรหาราสิบลานหาราศีสิบสองเดือนรีหกสิบ้านเนาะหกสิบบานไร เออเได้เงินปีหนึ่งได้หกสิบล้านบาดีสามปีได้เท่าไรบวกลบคุณหารเขาก็ไปต่อยอดในธุรกิจเนี้ออือ่นอีกเขาเห็นโอกาสมายังเขาก็คั่วเอาไว้โดยเฉพาะเออไม่ขายดีบออ้อยบอ่ออ้อยบอ่อปลูกมันบอแล้วแต่โอกาสของเขาเนาะเขาก็ต่อยอดไปเรื่อยๆจักว่าเห็นในีเขาประสบผลสำเร็จมีเงินมีคำเนาะแล้เขาก็กิน กินโตอันนั้นธุรกิจของเขาหั่นหลังจากเขาเปิดธุรกิจแล้วมีหลายสาขาก็เห็นห้เขาเงินเขาธนาคารเนึงเขาน้นอนอยู่กับเงินเขาธนาคารนี่เ,เนี่ยเขาประสบผลสาเร็จเกิเว่อแพาสซีฟอินคัมเนาะอันนี้ก็เอิ้นว่าการเหตุธ,หธุรกิจการเหตุธุรกิจการเป็นลูกจ้างนี่อันเป็นลูกจ้างนี่สิมีความสบายอยู่แต่ว่าเจ้าสิบ,บร่รด้เงินหลายเนาะเพราะว่าเจ้าเป็นลูกจ้างเขาเขาจิจ้างตาม เพดานองเงินเดือนอะสมุดเดือนสามล้านเจ้าก็เสได้สามล้านสามล้านไปตลอดสําหรับการเฮ็ดธุรกิจก็มันก็นยากๆแน่น,นะท้ามีเจ้ากับมีประสบการณ์หรือประสบการณ์กับอะไรเจ้าก็ต้องมีความอดทนต้องได้ศึกษาต่างๆจึงเห็นให้เจ้าประสบผลสําเร็จต่อยอดธุรกิจถ้าว่าเจ้าประสบประสบผลสำเร็จในธุรกิจของเจ้าแล้วแล้วก็เห็นให้เจ้าแล้วมีเงินหลายเข้ามาในบัญชีหรือว่ามีเงินสดเข้ามาในตัวเจ้าเจ้าอยากไปเที่ยวทั้งใดก็ได้ อันนี้ก็คือาการหาเงินของบุคคลสองประเภทระหว่างคนธรรมดากับคนรวยจะมีความแตกต,ต่างกันเนาะเป็นหยังเ่าคนรวยคือรวยขึ้นไปเรื่อยเขาย้อนว่าเขารู้้จักวิธีการในการลงทุนวิธีการในการต่อยอดธุรกิจุตนว่าเขามีเงินล้านหนึ่งเห็นได้มนจะกิีได้หอดหาล้านนะเขาต้องหาวิธีนะว่าคนธรรมดาเขานี่บ่กหุ้วิธีหาเงินคือเขาเขามีเงินล้านหนึ่งเขาสามารถต่อยอดไปหอดหา,าหล้านหรือวิจรล้านก็เห็นในเขารวยได้แต่ว่าคนธรรมดาเขา มีเงินล้านหนึ่งล้านหนึ่งอยู่หันเนาะบ่สามาตต่อยอดเห็ดธุรกิจให้เนาะข้าพเจ้าจะเปรียบเทียบระวังบุคคลสองคนเนาะคหนึ่งซื้อ,อยกตัวอย่างเนาะซื่อว่าด้เนาะู้หนึ่งซื้อว่าแก้วเนาะสองสหายนี่ยเป็นเสี่ยหักแพงกันแล้วก็มีเป้าหมายในการหาเงินคือกันเนาะโดยเฉพาะเม่นเป็นคนที่มีความดุมั่นกันยันเพียรในการหาเงิน มีมือหนึ่งมีเขเอ้นว่าไร่บ้านได้ให้สองคนนี่ไปทักน้ำมาให้ให้แต่ละเฮือนนี่ได้สมใส่โดยต่ละเฮือนต้องได้จ้างเนาะจ้างสองคนนี่มาตักน้ำให้แต่ละเฮือนเนาะสองคนนี่ก็ตักแล้วก็ได้หับเงินคนตอบแทนในการส่งน้ำต่ละเฮือ,นน,อบบน,น,นนี่ก็ลายสมควรเนาะสำหรับมันนั้นดานีนก็ ใใเ,เราเรกับมีความพอใจในเงินที่เราได้หาแต่ละมือแต่ละมือเนาะแต่สําหรับแก้วนี่บ่มีความพอใจในเงินที่เราหาก็ได้หาสาคัญแต่ว่าแก้วนี่คือว่าการที่เราได้เหตุเวียกทุกมือทุกมือในเหตุให้เราเหนื่อยเราจึงบ่มีความพอใจในเงินที่เราได้ครับฉะนั้นแล้วเราเมีไอเดียว่าถ้าว่าเขามีถอ่อไปต่อถ่อจากน้ำบาดาลบหรือว่าน้นำจากคูลงมาหมู่บ้าน เสียให้มันสบายก่อนแต่ก็มันยากเท่าแก้วก็เลยไปเสนอไอเดียให้เท่าอันดานพังว่าค่อยมีไอเดียค่อยอยากเห็ดน,นำปลาปลามามาหมบานเฮาโดสเอพาะเป็นต่อถ่อลวต่อบังไม้ไผ่มาจากผู้ผลลงมาสู่หมบานสำหรับเท่าดาเราเราบ่าหเห็ดเราว่ามันยากเนาะมันยากในการเห็ด ต่อถ่อลงมาเนี่ยเห็ุในเฮาเสียเวลาในการหาเงินเพราะว่าเฮาส่งน้ำหาบน้ำแต่ละมือนี่เอาด้เงินทุกมือทุกมือถุกม,อกม,อกมือเนาะฉะนั้นเทาดาเราก็เลยเหตุ Head, เรียกปกติคือเราคือส่งน้ำเนาะหาบน้ำลงมาถุกถุกมือเนาะสำหรับเทาแก้วเราก็เลยเออกไอเดียแล้วเราก็เลยเหตุต่อถ่อลงมาเนาะหาทีมงานมาแล้วเหตุพากันเหตุเนาะส่วนเทาดาเนี่ก็ยังเหตุคือเกา่า ตักหนำเราก็ได้เงินทุกมือทุกมือจนมีเงินมีคำสางเฮือนสางซานเนาะแล้วก็ซื้งวซื้อควยมาไววเรียงเนาะแต่ก็มีครอบครัวเนาะแต่ว่าเราก็เห็ุเวียงนักทุกมือเฮตดให้ห่หางกกลของเราสุสดโทรมเนาะสำหรับเท้าด้านสำหรับเท่าแก้วนั้นเราเห็ุสรับประทานเราเหอัน,นั้นนำประดานเนาะนำปลาปลาเวินประดานนำปลาปลาลุมาจากภูเนาะเราต่อถ่อลงมา ในระยะปีหนึ่งสองปีสามปีจึงเห็นได้เราประสบผลสาเร็จในการต่อทอลงมาหาหมู่บ้านแต่ละเฮือนบัดนนี้แต่ละเฮือนเราต้องได้จ่ายเงินให้เราเนาะได้จ่ายเงินให้เราสูบ่ปมีรอยรังคาเฮื่อนก็ต้องได้จ่ายให้เราเนะาะเทรายก็แลแต่ตกลงกันบัดนนี้เพียงแต่เราเปิดน้ำเท่านั้นน้ำไกลยโจ๊โกมาแต่ละเฮือนเนาะเราก็บสบายบัาน,นี้เราก็ไม่ยังบ่โบยากไปหาบน้าหาบยังเราก็เงินเขากระเป๋าเราถุงมือ เอาก็เก็บเงินได้จากจากตัวการเห็ดนำปปานี่ก็ไปเห็ดบ้านอื่นบ้านต่างๆไปทั่วบ้านทั่วเมืองที่เฮ็ดนให้เราประสบคนสำเร็จมีเงินมีคำนอนอยู่เงินกับเข้ากระเป๋าเข้าทงอันนี้ก็เกินว่าเท่าแก้วนี่เป็นความคิดของนักธุรกิจคนรวยที่ประสบสำเร็จสำหรับชาวดาค,คือพนักงานหรือว่ากรรมกรคนทั่วไปเนาะสำหรับคนที่ประสบคลสำเร็จอยู่ในโลกนี่หรือว่าอยู่ในลาวเขามันมีหน่อยเนาะมีหน่อย ผู้ที่จะเหตได้มีวินัยเก่งก้าสำหรับทฤษฎีเนี่ยหูเบิร์ไพายก็หูว่าเห็นจได้สิรวยแต่พอสมัครปฏิบัติได้ตามทฤษฎีนั่นเนาะตัทุกคนเนี่หูเบิร์ว่าเออเห็นจได้สิสิรวยเห็นจได้จากสิมีเงินมีครับว่าได้แต่การปฏิบัติตัวจริงนะมันปฏิบัติปรไรจตต้องมีไม้เชตแน่นอนเกิดต้องมีวินัยเข่งขัดจะเหนได้เนะวินัยทางด้านการเงินเจ้าได้เงินเดือนเดือนหนึ่งหาล้านเจ้าสมารถเก็บเดือนหนึ่งเท่าไรวามสำคัญ ของการเก็บเงินของเจ้าตัวนี้สำคัญและก็ต่อยอดธุรกิจไปตลอดนอเนาะขอขอบใจ